สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ เทคโนโลยีรู้จำใบหน้าหรือว่า facial recognition นะคะ เป็นเทคโนโลยีที่ถูกนำไปใช้ในหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ ตั้งแต่การอยู่ในโทรศัพท์ของเรานะคะ เพื่อให้เราสามารถสแกนใบหน้าและปลดล็อกโทรศัพท์ได้ หรือว่าการใช้เพื่อสแกนใบหน้าป้องกันไม่ให้คนแปลกหน้าเข้าไปยังสถานที่ต่างๆค่ะ วันนี้นะคะ ซู่ชิงจะพาไปดูการใช้งาน facial recognition ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์เรามากๆเลยนะคะ นั่นก็คือการใช้เพื่อตรวจหาโรคทางพันธุกรรมบนใบหน้าของคน โดยที่สามารถใช้งานได้ผ่านทางแอปพลิเคชันไปติดตามชมกันค่ะ แอปพลิเคชันนี้นะคะมีชื่อว่า Face to Gene เป็นแอปที่ใช้เทคโนโลยีรู้จำใบหน้ามาช่วยให้เราสามารถตรวจหาสัญญาณของโรคทางพันธุกรรมได้มากกว่า สามร้อย โรค โดยการทำงานของมันเริ่มจากการสแกนภาพถ่ายใบหน้าของผู้ป่วย และนำข้อมูลที่ได้ไปเปรียบเทียบกับข้อมูลในฐานข้อมูล เพื่อหาว่าลักษณะต่างๆบนใบหน้าสอดคล้องกับลักษณะที่บ่งบอกถึงโรคทางพันธุกรรมหรือไม่ค่ะ ที่มาที่ไปของการพัฒนาแอปพลิเคชันนี้นะคะ เกิดจากผู้ก่อตั้งชื่อโมทิชนิเบิร์กซึ่งเคยทำบริษัทสตาร์ทอัพเทคโนโลยี Facial Recognition และขายให้กับ Facebook มาแล้วในปี สองพันสิบสอง เขาได้เรียนรู้ข้อมูลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญว่าในบางครั้งแพทย์จะอาศัยการสังเกตรูปร่าง หรือลักษณะที่อยู่บนใบหน้าของเด็ก ในการที่จะระบุโรคทางพันธุกรรม อย่างเช่นดาวน์ซินโดรมที่ส่งผลให้เด็กมีลักษณะใบหน้าที่แตกต่างออกไป หรือลักษณะของคิ้วที่โก่งขึ้นสูงและหัวคิ้วจะรดกันตรงกลาง ซึ่งเป็นสัญญาณของโรค ซี ดี แอล เอส ไปจนถึงสีผิวหรือผมที่ขาวผิดปกติค่ะ แต่ปัญหาที่แพทย์ต้องพบอยู่บ่อยๆนะคะ ก็คือโรคพันธุกรรมหลายโรคนั้นมีสัญญาณบ่งชี้ที่ไม่ชัดเจนนักทำให้สังเกตได้ยาก เขาก็เลยเกิดความคิดที่จะก่อตั้งบริษัทชื่อ เอฟ ดี เอ็น เอ ขึ้นมา เพื่อนำเทคโนโลยีรู้จำใบหน้าเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานี้ค่ะ บริษัท เอฟ ดี เอ็น เอ พัฒนาแอปพลิเคชัน Face to Gene ขึ้นในปี สองพันสิบสี่ และในตอนนี้นะคะก็เป็นแอปที่นักพันธุศาสตร์จำนวนมากทั่วโลกเลือกใช้ โดยผลการศึกษาพบว่าแอปสามารถแยกแยะภาพของผู้ป่วยด้วยโรคหนึ่งออกจากโรคอื่นๆได้อย่างแม่นยำมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ และล่าสุดนะคะแอปพลิเคชัน Face to Gene ก็เพิ่งได้รับการอัปเดตให้ใช้อัลกอริทึมใหม่ที่พัฒนาร่วมกับสถาบันระดับนานาชาติหลายแห่งทำให้สามารถระบุโรคเพิ่มขึ้นได้เป็น หนึ่งพัน โรค นับว่าเพิ่มขึ้นจากเดิมถึงประมาณ สาม เท่าเลยทีเดียวค่ะ อัลกอริทึมใหม่ของแอปยังสามารถช่วยจับคู่ผู้ป่วยที่มีลักษณะทางใบหน้าเหมือนกันเข้าหากันได้ แม้ว่าจะยังไม่สามารถระบุโรคได้ก็ตามนะคะ ช่วยให้แพทย์เรียนรู้เกี่ยวกับโรคได้มากขึ้น แม้ว่าผู้ป่วยทั้งคู่จะอยู่ห่างไกลกัน ไม่เคยพบเจอกันมาก่อน และไม่มีพื้นเพทางชาติพันธุ์ในแบบเดียวกันเลยก็ตามค่ะ ถึงแม้ว่าการค้นพบในรูปแบบนี้นะคะไม่ได้ช่วยให้มีตัวเลือกในการรักษาเพิ่มขึ้นได้ทันทีแต่ว่าก็จะช่วยให้ต่อยอดมีการวิจัยค้นคว้าต่อไปได้ในอนาคตค่ะเช่นเดียวกับอีกหลายๆเทคโนโลยีนะคะการใช้เทคโนโลยีรู้จำใบหน้ามาเพื่อวินิจฉัยอาการผิดปกติทางพันธุกรรมนั้นไม่ได้จะมาแทนที่แพทย์ที่เป็นมนุษย์นะคะแต่ว่าใช้มาเป็นเครื่องมือในการอ้างอิงเพื่อให้แพทย์ทำงานได้ง่ายขึ้นช่วยอำนวยความสะดวกให้แพทย์นั้นวินิจฉัยได้อย่างแม่นยำขึ้นด้วยค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วซู่ชิงลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ